วันนี้ก็เข้ากับช่อง Captain NINJA
คุณกับเป็น นั่นอะไรก็ไม่ตาย
เสียใจเหรอ
นี่เอาที่ ตายเหรอ มาพี่ทาง
นั่นไม่ค่อยดูเลยดัน
ทุกทุกทุกอะไรแบบเนี้ย
โอ้นี่ออมซ้ายหนึ่งตัว เดี๋ยวได้เห็นยังอยู่ในกำแพง สองสองสอง สามไอ้เหี้ยเอ้ย
สามตัวเลย
โอ้ยตรงพี่มีปะ สามตัวว่ะ นี่เรื่องตัวของพี่มันนี่จะมาระหว่างพี่ยังต้องเล่นไป
นี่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 ไปห้าเลยไปห้าเลยไปไปสวยไปสวย ไปสวย
โอ้พี่ตายแล้วนี่
มานี่
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเราจะไปชุบ เอา
นี่แน่
First blood.
กำแพงอ่ะ ยิงดิวะยิงไม่ออกวะ
นี่ โอ้ยตาย
นี่นี่
เพื่อนมัน
นี่นี่วันนี้ผัวเดียว
โอ้เรือมันลอยไปติดเลย
ไม่เด้อ แต่ตัวได้เลย
ปืนได้กระดาษที่ชนะมัน
ไม่มี
ไม่มีเกา
ต้องรอดานต่อค่อยดู
เกา
ต้องรอมีตัง
ฆ่าเราได้อะ
ต้องมีตัง
แล้วก็เราคือซ่อนมาเลยเรียนแบบเรียงเรียงนะ
เล่นไม่เคยพูดเลยกันดัน
ไปหาปืนก่อนปืนแล้วปืนลม
ปืนตัน เฮ้ยมี
เฮ้ยมันระเบิด
มีคนไหมโอ้เจ็บเลยตัวมากอ่ะ เจ็บจริงอ่ะตัวมากอ่ะ
โอ้เจ็บจริงโอ้
ตัน
โอ้ยิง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 เดี๋ยวสามจะมันจากสามเลยมาซ้ำดีซ้ำดี ซ้ำดีซ้ำดี มาทำไมเนี่ย เออ โอ้โหมันหลุดไปคุณอย่างเดียวเลยคุณ มันหลุดไปคุณ
เดี๋ยวพี่ยิงได้ไปซ้อนจบกัน
ล้าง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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเดียว
Double kill.
โอ้
Double kill.
ไม่ยิงหลัด
ดูเลือดมัน
โอ้โหเหลือเลยฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
ทำบุญแบบไหนนี่
วัดนะอย่าวัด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 โลกบกคุมหัวเข้มหัวเข้ม
ลงคม
หัวเข้มเออ ต้องใช้เป็น เป็นเป็นเป็นญาติพี่น้องไงเออ มีน้องเยอะคนเนี้ย
น้องหนึ่งว่ามันเลือดซ่องไงน้องเลยไม่ได้หันล่างตรงนี้
เออ
ลงปูคม
เรา
เอ้ยเอ้ย
เราขายหา
ตาโคมเองคุณ
ไปเรียบเร็ว
ยิงหัวคมด้วย ยิงหัวคม
เอา
มันจะมีตัวมันจะมีตัวมาดักตรงนี้จำได้ ไอ้ตัวที่ชอบดักกันมันจะ
ปืนลานตัวนึง
โอ้ยเจ็บหมาโหตรงไหนน่ะ
First blood.
ตัวไปสวยสามเจ็ดอ่ะ มันระวังระเบิดอ่ะ
เป้า ไม่เป็นไร เราเลยเราตาย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาเนี่ย
มันมาอยู่
มานี่มานี่เรา
นี่ตรงกองนี่ตัวกอง
เดี๋ยวผีอมล่างมันอ่ะ
เดี๋ยวล้างมันยังมีอีกตัวหนึ่งยุยุหลังหลังไอ้วอ
ไอ้หวัง
มันมามันมาแล้วมันมันมันออกมา
กัปตันขอทุกมากัปตันถูกยิงมั้ง
ไม่ออกมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเพียเพียเดี๋ยว คือมันถูก
มันมานี่สองตัวนี่ ไม่ตายดีนะ
เดี๋ยวเจ็บแล้ว มันผันย่าอยู่แต่พวกนี้
โอ้เอ้ยมีกองกองมัง
ช่วยช่วยเลย ผมก็ผมป้าอย่างนี้ ข้าวตัวหนึ่ง ซึ่งถูกเรื่อง
คุณตาย
ก็ได้
ตายเลยตายเร็ว
Double kill.
เออ มันมันชนะไปสองแล้ว
แบบปืนพิษอ้าวตรงกวงนุ้ย อ้าวไม่ใช่ตรงกวงนุ้ย ของตันนุ้ย นี่อ่ะของนี่ใครมีระเบิดมั้ย
ตรงนั้นแหละโยนเลย
นี่นี่
ระเบิดของอีกตัวหนึ่งอันเอาระเบิดของอีกตัวหนึ่งอัน มันปืนนุ้ยไม่ปืนปืนปืนใครเอาปืนไปอ่ะ
โอ้ย
Triple kill.
เออนั่นแหละปืน
สล็อตเยียสังหารวันช็อต
เอาปืนคืนมาไว้
ได้คือสังหาร ไม่วันช็อตตายอยู่ทันที
เอาปืนคืนมาเลย
เอากัปตันเนาะ ปืนได้ไหมเอาตันเอาต้องเพิ่งผีไอ้ปืนนี่มา
นี่กับผีดิอ่ะ
เอาไปเลยปะ อ่ะเพียเดียวเข้าหมอค่ะ
ขโมยหมด
ไอ้ระเบิดให้พี่ไอเดียนะ
นี่เก็บเก็บเก็บ
ตัน
ทำไมอะไม่ทำไมไม่มีก่อ
ตั้งซื้อที่เขา
ไม่ซื้อนะ
เงินชิ้นแล้วเนี่ย
มันจากขโมยมาจากที่วัดแน่นอน
ความร้อนหนี
ไหนหรอมันอยู่ไหน
นั่นไง
อยู่ไหน
อยู่ทางเลย
เอาแล้วก็ก่อนมันมัน
อะไร อะไรอยู่
First blood.
อย่าด้านอย่าด้านอย่าด้านน่ะเดี๋ยวมันมันโดนโดนแล้วมันจะมาเสียตัว
เดี๋ยวออมล่างนะ
นี่เราดูให้นี่ในศาสนานี่ดูให้มาอีกแล้ว นกนกไข่นั่นนั่น
ระเบิด จ้าเลย
จะชุบจะชุบ
เพื่อที่ไงหรอเพื่อพวกนี้ยายายา
Double kill.
ตั้ง
พูดเจ็บหมา
Triple kill.
ไม่นะ
เหล่งหัวทั้งมันเลย
อย่านั่นโฉ
น้องนี่เป็นกลมดีไหมอะ
ไม่ดี
ไม่ดี นั่นเพราะ
เพราะมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่ม
เพราะวันนี้สีระเบิดมาด้วยไง
ถ้าปากเรามาก็ตายหมดอ่ะ
จริง
เล่นโซ่ดีกว่า
หนึ่งซะ เดี๋ยวก็สามซะไปเดี๋ยวก็สี่ซะ
พี่คุณชอบรอคนสุดท้ายเปล่าอยากรู้จริง
ฮะ
คุณรอคุณรอแบบคนสุดท้ายไหมถ้าคุณรอคนสุดท้ายมันดีกับพูนไง
ไม่รู้เหมือนกันเสียจะตายก่อนก็ได้ มาเร็ว รับมา อยู่ตรงรถบรรทุกอ่ะอุ้ยตายเอ้ยก็ตั้งอยู่ตรง
ตายหนึ่งตัว
ซ้ายนี่อยู่ตรงไหนเพียเดียวนี่ตรงหน้าเพีย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ดาวดาวเพียเดียว
มันมามันมา
ข้างบนอ่ะ
เอฟเอฟมาได้ไหม
อุ้ยลอมนี่แม่วอเพียบเลยมาจุบนี่ก่อนไอ้วอเป็นหลานอัน
First blood.
มาแล้ว
ยุบไม่ได้นะ
จุบไม่ได้เอ้ยมันมาแล้วนั่น
วันเอฟมาวัน
ยิงมัน ฉุบนี่ฉุบนี่
เออตายมา
ปัญญา
เรื่องนี้แหละแล้วไงหรือตู้
โอ้ยมันฉุบเพื่อน
มาเร็ว
โอ้
โอ้ยเฮ้ยเอ้ย พี่มันไม่หาเจอ
อย่าก่อนอย่าก่อนอย่าก่อน
มาแล้วพี่มันทุบ
ก่อนอย่าก่อนอย่าก่อนอย่าทำก่อนอย่าทำก่อน
เราตายไป
อย่าทำถ้าวุ้นฆ่าตัวนี้มันก็ตายต่างทีมเลยวุ้น อืมฆ่าตัวนี้มันก็ตายต่างทีม
ไหนไหน
Double kill.
ตัวยังไงอ่ะ
อยู่ตรงนั้นวะ
เฮ้ยนั่นไง
วันเอฟเข้ามา
มีส้มต่อ
มันเอาวุธมือแบบ
เฮ้ยมันดาวตัวหัวของมัน
เราไปทำตัว
เขาคุณก็ซ้ำเรานะเอ้า
Triple kill.
ไป
เอาเราก็ไปกิน
เกีย
ระเบิด
โดน
น้องนะ
ไม่โดนมันอยู่ไหนเนี่ยไม่รู้มันอยู่เหลือง
ไอ้โบน
ตัวมันออกมาออกมาแล้วออกมาแล้วมันออกมันออกเมื่อกี้มันมันโผล่หน้ามาอย่างที คุณน่ะยิงได้นะโผล่
ไม่มีระเบิดน้องมัน
ไม่มี มันวิ่งแล้วพี่อ้วน
ระเบิดใต้กับ
อยู่ไหนอะ
น่ายุ่งหลง
ตึงจัดเลย
ที่บ้านอะไรอย่าง
อย่านะ เดี๋ยวมันเหลงว่ามันมันมีลูกซองลูกซองลูกซอง
ไม่รอดนี่
น้องมันมีอะไร
สองท่าน เหลือครึ่งรอด
วงยุดทุกคนเลย ไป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 ตรงจุดกลางจุดกลาง
โอ้
นี่นั่นลง
ตรงเนี้ยวงมาวันมันไว้เลย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บรรทุกสีเขียวอ่ะ
นอนนี่มากก็
วันนี้ก่อน ดัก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 
โอ้มันอ่ะ
เออ
นอน
น้องจะหนีไงวะ
น้องกุศลจะจ่อไหม
ตุ้งเลยพี่ที
ยังไม่มีปืนเลย
น้องจะจ่อได้น้องมัน
ว่ามีปืนไหม
มีสำคัญนี่
เอา เดี๋ยวเอากรอบปะ
ฮะ
เล่นสิ
ซื้อซื้อซื้อลูกซุนมั่งอ่ะซื้อระเบิดมั่งอ่ะ
อ๋อเนี่ยอ๋อนี่ใช่มาเดียว
แต่ปืนได้ดีวิวอีกปืนนึงสองสั้นกับไร
โอ้ my god
ฮะสองสั้นกับไรดี
สองซ้ำกับลูกสองควง
ก็น่าจะไปเก็บไว้นะ
ปืนไกลมั่งอ่ะ เล่นปืนไกลไม่ใครเก่งอ่ะ
โอ้ยง่ายละนะนี่เล่นไม่เป็น
ตอนนี้ยังซูซี่อ่ะซูซี่เกิน
มีมี ตามเที่ยววิ่งไปทางบ้านเอลนะ
ไม่ฟัง
ออมออมออมก่อน
อยู่บนบ้านเอลอยู่บนบ้านเอลใครมีระเบิดบ้าง
เฮ้ยมันมาว่ะ
ตั้งมีระเบิดไหมบ้านเอล
ปืนพอก่อนยิงกัน
ยืน
First blood.
เรียกอ่ะ
อย่างซูซี่เลยคุณเหมือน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 บานเหมือนบานสีฟ้า เหมือนหลังคา เพราะว่ามันที่นี่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีไอ้วอน
ป้าก็มี
เวยนึง
ตายก็มี
มันเอามันออกมาคุณ โหหวันช็อตหมาคุณ
ไปไหนละเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่รัว
โอ้
เออ
โอ้ย
มาแล้ววิวมาหาหน่อยแล้ว
ยังซูซี่เว้ยซูซี่หมา
เฮียเอ้ยถ้ามันไม่วิ่งมามันรอแล้วเนี่ย
Double kill.
อีกตัวเดียว
ต้องชนะนะ
อีกสองตัวนี่
เอ้ยผมจะหน้า
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยหนูเดี๋ยวรีบวุ่นต้องชนะให้ได้
เฮ้ยพวกสู้อย่ากดดันนะ
ชนะให้ได้
เลือกกดเยอะเลยเนี่ย
มีไอ้วอเลยเหรอพวก
ไม่มีหนึ่งตัว
มั่งรู้มั่ง
ห่วงล่าง
เอาล่าง
นั่น หวนช็อต
บ้างนี่ทำไปเล่น
ซึ่งหลังตึนก็มีเมื่อกี้นี้พอตอนนั้นหลังนี่
เออในบ้านฟ้านี่
พวกมันไม่ดันผิวอะ
โห
ตายมั้ง
โหสายหมอก
ไปก็ตายอ่ะ
สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตาย
อืม ถ้ามีไอ้วอน่าจะตาย
จับหมุน จับหมุน
เอามาคลิปนี้
ก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ หนึ่งพัน เลยนะครับ